ให้เราภาวนาในเดือนนี้เพื่อบุคลากรทางการแพทย์ การระบาดใหญ่ได้แสดงให้เราเห็นถึงการอุทิศตนและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัคร เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ บาทหลวง นักบวช ชายและหญิง แต่การระบาดใหญ่ยังเผยให้เห็นถึงความจริงที่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่ดีได้ ประเทศที่ยากจนที่สุด ประเทศที่เปราะบางที่สุด ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาที่จำเป็นเพื่อรักษาโรคจำนวนนับไม่ถ้วนที่พวกเขายังคงต้องทนทุกข์ทรมาน บ่อยครั้งเกิดจากการจัดการทรัพยากรที่ไม่ดีและขาดความมุ่งมั่นทางการเมืองอย่างจริงจัง ดังนั้นพ่อจึงต้องการขอให้รัฐบาลของทุกประเทศทั่วโลกไม่ลืมว่าการดูแลสุขภาพที่ดีซึ่งเข้าถึงได้ทุกคนมีความสำคัญเป็นอันดับแรก แต่ขอให้เราจำไว้ว่าการดูแลสุขภาพไม่ใช่แค่องค์กร แต่ขึ้นอยู่กับชายและหญิงที่อุทิศชีวิตเพื่อดูแลสุขภาพของผู้อื่น และได้สละชีวิตในช่วงโรคระบาดนี้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยจำนวนมากให้หายดี ให้เราภาวนาเพื่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ให้บริการผู้ป่วยและผู้สูงอายุโดยเฉพาะในประเทศที่ยากจนที่สุด ขอให้พวกเขาได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลและชุมชนท้องถิ่นอย่างเพียงพอ